ส้มตำ
โอ้โหกัดตาเลยนะตะลง
อันนี้ขิงดองขิงดองที่ป้าชอบกินชอบทำป้าทำเอง ขิงดอง ปลาแซลมอน เขาเรียกปลาแซลมอนอะไร เอฟ
ดองซีอิ๊ว
ดองซีอิ๊ว กุ้ง ดองน้ำปลา ปู ดองน้ำปลา รอส้มตำ ส้มตำสาแซ่บลืมผัว
แวะมาทานกันได้นะคะ
ร้านเดิม อร่อยนะเนี่ย สตอ ดำแล้ว ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวาน แต่ก็ ข้างในไม่ดำนะ ข้างในยังอร่อยอยู่ นี่ ยำทะเล มีขาไก่ด้วย ก็มีปลาหมึก ปลาหมึกกรอบและเด้งมาก
ทอดหนังได้
มันว่าได้แล้วนะไฟมันเบาแล้ว
ทอดทำอะไร ทอดไก่ ทอดนอก
นี่
เมนูใหม่
กูทำเรื่อยเปื่อย
ขนมจีน
เฮียแล้วที่มึงเดินบนว่าเค็มเค็มหน้านะ
ใช่เค็มสุด
ไหน เอาหน่อยหน่อยเค็ม
อร่อยอร่อย
มันตีเหรอ
เค็มอยู่เค็มอยู่และ
สงขลามาช่วยซื้อสิบใบ
ลูกศิษย์อะลูกศิษย์อะเออไป
อร่อยมาก
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ขายช่วยลูกศิษย์ถูกวันที่หนึ่งอีก
กำลังรอ
โอ้ยอีแม่ค้านะที่ว่าเป็นลูกจ้างร้านจำเนียนอะไรจำเนียนอะไร
กำลังตำ
เออร้องไห้เลยนะ
นะโอ้โห เรื่องเป็นบ้าเลยถูกรางวัลที่หนึ่ง
เออ คือมันพอมันตื่นเต้นพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
อันเนี้ยป้ายังไม่เคยกินเลยนะเนี่ยครั้งแรกเลยนะเนี่ย
เอ๊ะเห็นกันโอ้ อยู่อย่างเงี้ย
ปลาแซลมอน
แต่ไอคนที่ดำเนิน
ไม่เคยกินเลย
ไอ้นี่เนอะไม่ใช่คน
เขาว่ามันอร่อยแต่ป้าก็ยังไม่เคย
ก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไอ้กุ้งแบบนี้ก็ยังไม่เคย
พม่าเหรอ
ผมว่าเป็นไทยอ่ะ
เขาลุกไล่คลิปเขา